สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมา ทำออมสินนะครับด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับออมสินที่จะทำก็คือ ออมสิน อะคริลิกนะครับอะคริลิกใส ก่อนอื่นเลยนะครับจะต้องสร้างหน้า artboard ขึ้นมา1หน้านะครับ ออมสินของเรานะครับจะมีขนาดอยู่ที่20ขออภัย40นะครับเลือกเครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับคลิกไปที่หน้าจอ กรอกไปที่40นะครับคูณ40นะ กดโอเค เราจะตั้งไว้ กลางหน้า artboard นะครับในการทำงาน เส้นที่ใช้นะครับควรจะเป็นเบอร์ 0.25 pt นะครับ ต่อไปเราจะทำเดือยเสียบนะครับให้เราแปลเครื่องมือสี่เหลี่ยมเช่นเคยนะครับคลิกลงไปที่หน้าจอ อะคริลิกที่นำมาใช้นะครับมีขนาด3มิลก็กรอก3มิลไปนะครับกดโอเคเราจะได้สี่เหลี่ยมขึ้นมา ต่อไปนะครับให้เราคุมวัตถุทำการปิด fill ให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะเอาตัว รูเสียบนะครับไว้ ด้านในนะครับประมาณ ส่วนหนึ่งนะครับประมาณนี้แล้วก็เว้นระยะนะครับกด Ctrl D Ctrl D นะครับคุมวัตถุทั้งคู่อันนี้เราสามารถใช้คำสั่งกรุ๊ปนะครับ Ctrl G ในการกรุ๊ป แล้วก็เลือกวัตถุทั้งหมดนะครับกด Center กลางนั่นเอง ดึงลงมา Alternate ลากไปดึงนะครับ ลากมาแล้วก็หมุนแบบนี้ อันนี้ก็เช่นเคยนะครับตั้ง center กลางเหมือนกัน ต่อไปเราก็ดึงไปลักษณะนี้ นึกออกไหมครับเราจะได้ออมสินที่ เป็น รูตรงนี้นะครับเป็นรูสี่เหลี่ยมเอาไว้เสียบนั่นเองนะครับต่อไปเราก็ก๊อปสี่เหลี่ยมออกมา ก๊อปซ้ายกับก๊อปบนพอนะครับแค่นี้พอ เราก็ดึง ลากตัวนี้ไปเพราะนั้น สังเกตดูว่าตรงนี้ จะเป็นในส่วนของ รูนะครับเป็นในส่วนของรู ตรงนี้ก็จะต้องเป็นเดือยเสียบ นะครับ ก็ เอาไปเสียบทั้งคู่เลย เพราะนั้นอนาคตตัวนี้เป็นฝาปิดลงมานะครับก็จะมีปิดไปที่เดือยตรงนี้เหมือนกัน ด้านข้างก็เช่นกันนะครับ Alternate ค้างไว้แล้วก็ดึงมาอย่างนี้นะครับ ก็ตั้ง center ให้ได้กลางนะครับ ยิงวัตถุ ดึงลงมาล่างอีกเช่นกันนะครับแบบนี้ เราจะได้ฝั่งนี้เป็นเดือยเสียบนะครับแต่ว่า ปัญหาก็คือ มันจะเกินตัวนี้นะครับเพราะนั้น ด้านซ้ายมือเราควรจะลด ขนาด ให้อยู่ในเส้นตรงนี้นะครับนั่นเองให้อยู่ในเส้นตรงนี้นะครับ เพราะนั้นด้านล่างก็ลดลงไป นี่ให้อยู่ในเส้นนี้ แล้วก็เอาอันนี้ลงมาเสียบ เสียบให้ตรงกัน แบบนี้นะครับแค่นี้เองแล้วก็ส่วนด้านบน เช่นกันนะครับก็จะต้องเป็นเดเสียบเหมือนกัน เดเสียบส่วนด้านข้างนี้เอาตัวนี้มานะครับหมุนวัตถุ ตัวนี้ก็เอามาใส่ด้านข้างตัวนี้ ตัวนี้แน่นอนนะครับก็จะต้องเป็นรู โดนไอ้ตัวนี้เสียบครับสองฝั่งเลยเหมือนกัน แบบนี้ นะครับนี่ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้เครื่องมือนะครับที่มีชื่อว่า Pathfinder นะครับเป็นตัวเชื่อม ให้ตรงนี้ติดกันนะครับ เราก็คุมซีกบนก่อนนะครับเลือกไปที่ตัดด้านนอกนะครับอย่างนี้ ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับ ส่วนตัวนี้ เราจะใช้คำว่ารวมวัตถุ ก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เราจะใช้คำว่ารวมวัตถุหมดเลย นี่ก็จะได้เดี๋ยวเสียบลักษณะนี้นะครับเทสเราก็เอาไปเสียบกันอย่างนี้ ปึ๊บ ก็จะเป็นกล่องแล้วนะครับแค่นี้เองนี้เราก็เอาตัวนี้ alternate ลากมาหมุน หมุนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ alternate ลากไป ลากนะครับแล้วก็หมุนแบบนี้ อย่างนี้เราก็สามารถเอาไปลองเสียบ ได้นะครับแค่นี้เอง นะครับอันนี้คืออะคริลิก3มิลนะครับที่เหลือเราก็คลุมวัตถุ ทั้งหมดเราก็เลือกเจาะรู ก็จะเจาะรูเข้าไป นะครับแค่นี้เอง ก็เสียบอันนี้ก็เอาลงมาเสียบแบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็เอานี้ไปเสียบก็จะเป็น งาน กล่องขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เสียบเข้าไปทีนี้ฝาบนนะครับฝาบนเราก็ก๊อปเจ้าตัวนี้มาอันหนึ่งก็จะได้ฝาบนมาเหมือนกัน เห็นไหมครับงานกล่องมีขนาดแค่40มิลลิเมตรนะครับก็เราก็จะสร้างกล่องอะคริลิกได้แล้วนะครับทีนี้เราจะใส่ตัวอักษร เข้าไปล่ะ เป็นลายอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็แล้วแต่นะครับหรือจะพิมพ์ตัวอักษร พิมพ์คำว่าออมสิน ของฉัน อะไรก็ว่าไปนะครับ แค่นี้นะครับต่อไปเราก็กด create outline นี่แล้วก็ ขยาย แล้วแต่นะครับว่าใครจะทำอะไรยังไงก็ น่าจะประมาณนี้นะครับในการทำออมสินนะครับด้วย ขออภัยลืม ก็เจาะรูด้วยนะครับเจาะรูก็ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมดึงมาอย่างนี้นะครับ ขนาดน่าจะ กะดูนะครับ ให้เหรียญ10ใส่ได้ หรือไปวัดเหรียญ10ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ ตั้ง center ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ วางตำแหน่งกลาง แล้วก็เจาะรูเข้าไป ปุ๊บนะครับ ออมสินเราก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ หยอดเหรียญเข้าไปได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้ที่ทำคลิปนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ขอจบคลิปประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ